สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมอ่าครั้งก่อนๆนะครับผมก็พูดไปแล้วการจับไม้กลองแบบ traditional อ่า traditional นะครับผมแล้วก็ครั้งที่แล้วนะครับก็พูดถึงนะครับผมการออกแรงฝึกใช้นิ้วโป้งในการออกแรงแบบ เวลาเราจะตี traditional อ่าใครที่ยังไม่คล่องก็ไม่เป็นไรนะครับฝึกต่อไปเรื่อยๆวันนี้มาลองฝึกโดยการใช้นิ้วชี้ กับนิ้วกลางดูอ่าใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางการใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางไม่ใช่ใช้สองนิ้วพร้อมกันนะใช้ทีละทีละนิ้วอ่านะครับผมก็เราก็จับแบบปกตินี่แหละนะครับผมแต่อ่า ลักษณะนะครับผมใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางเนี่ยมันจะใช้คล้ายๆกันก็คือ อ่าเห็นไหม เพื่อนๆลองฝึกอย่างนี้ก่อนนิ้วชี้เนี่ย เอานิ้วโป้งไม้เนี่ยนิ้วโป้งประคองไม้ไว้นะครับผมแล้วก็ใช้นิ้วชี้ กระดิกติ๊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 กอย่างนี้ลงนะครับผมกระดิกอย่างนี้ติ๊ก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 อ่ามือเป็นแผลนะครับโดนค้อนฟาดไป <laughs> โอเคแล้วก็นิ้วกลางก็ฝึกเหมือนกัน อ่า เราอาจจะฝึก ทีละนิ้วก่อนนิ้วชี้ก่อนนิ้วกลางแล้วก็ฝึกสลับกันขวาขวาอ่า ชี้ชี้กลางกลางชี้ชี้กลางกลางนะครับเราก็ชี้กลางกลางชี้ชี้กลางก็แล้วแต่เหมือนกัน อ่าเป็นพลาที่เดินก็ได้นะครับผมก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมก็อันนี้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เฉพาะข้อมือ การใช้เฉพาะนิ้วโป้ง การใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางในการออกแรงนะครับผมเพราะว่าการจับ traditional grip เนี่ยนะครับผมบางทีมันใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะครับผมรวมไปถึงใครฝึกใหม่ๆเนี่ย ตรงนี้เตรียมตัวเลยนะครับผมพองแน่นอน ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้เลยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ